น้องลีโอนะครับขอบคุณท่านสทนะนะครับสทกฤษณาศรีแสน ผู้ให้การสนับสนุนนะครับ ตั้งต่อไปนาทีของพี่งองร้อยฟ้านะครับเตรียมเคลื่อนพ้นกฐาน หลังจากนั้นเป็น
น้อง
บ้านก่อนมาบักจอนติดตามด้วยโพเงินชลิดาเบิกฟ้า ใต้ท้องน้ำโชค
อยู่บนฐานคือน้องลีโอบังไฟบ้านลุงหลอดครับมาซอยเสียซอยกันครับผม รอลุ้นกันไปครับ กำลังตกแต่งหางอยู่ครับ
น้องลีโอ ร่วมกับสทกฤษณาศรีแสนนำมาสู่เพื่อชัยชนะ ขอให้ขึ้นสูงสูงลงซาทำเวลาได้หลายๆทำคะแนนได้เยอะๆ
ขยับเลยครับพี่น้องขยับเลย ขยับออกเองครับขยับออกเอง
น้องลีโอครับ
ขยับนะครับขยับ
บังไฟบ้านลุงหลอดมาซอยเสียซอยกันครับผม
ขยับออกให้ไกลนะครับ บังไฟบังดีบังไฟพิการ ผู้ออกอากาศ
ออกดาก
ขยับครับ
ผู้ว่าผมจะถือกำปั้น
เกือบต่ำๆครับผมมา
ขึ้นสูงสูง
เกือบต่ำครับ
ลงซาทำเวลาได้หลายๆผลงานน้องลีโอ จงโชคดี3 2 1ไป โอ้ย นั่น จังหวะที่มาเป็นเกลียวนะครับ บ่ผ่อนเด้อนั่นเด้อ
กำลังงามๆครับ ตอนปลายเป็นเกลียวครับมาล่อลุ้นกันครับว่าหางสิเป็นยังไง ล่อลุ้นเป่าได้เขาข้อได้วะล่อลุ้นกันครับ
ต้องเหยียบต้องล่างนะครับต้องเหยียบต้องล่างไว้
โอ้คอสูงอยู่ครับ
เดินทางแล้วไปสะดุดนะครับในการเดินทางไปได้บ่สุดนะครับ
สะดุดนิดนึงครับบ่เป็นหยังครับซอยลุ้นซอยเชียร์ต่อไปครับ
ไปได้บ่สุด การเดินทางปลายทางนี่สะดุด โคโลเลย
โอ้ยโคโลเลยแต่บ่เป็นหยังครับยังรอลุ้นอยู่ครับมันก็อยู่สูงเติบอยู่
คือโลโคโลเลย
โคโล โอ้ยนอน เอาใจซอยเอาใจเชียร์กันไปครับผม110คะแนนผ่านไป70เบิ่งกันเลยครับ
150ผ่านไป
150ผ่านไปครับ
150เลยเด้อ
จากหันลงมา ซ้ำกันกับจากนี้ขึ้นไปนะครับ
<laughs>
มาเว่าเป็นตะสีกันนั่นกันนี่ก็ได้
ครับ
บ่สูงแต่เบา
บ่สูงแต่เบาครับ
เบาก็เบาจนตาสั่งได้บานนี่
เบาเป็นตาสั่งได้บัดนี้ เบาเป็นตาสั่งครับ รอลุ้นกันไปครับ กองเชียร์กับใจชื่นขึ้นมาแน่แล้วครับเบิ่งหันก็ตกกันแล้วครับ รอลุ้นต่อไปครับ เบาเป็นตาสั่งครับ มารอลุ้นกันครับ บั้งไฟบ้านลุงหลอดครับ
200ผ่านไป
200ผ่านไปครับ มารอลุ้นกันครับ รอลุ้น
ไปไปกลายเป็นปลาหลวง บอกพี่บอกน้องว่าเลข300เป็นเลขที่น่าติดตามนะครับ
เลข300น่าติดตามครับผม
เลข300น่าติดตามมากๆ
น่าติดตามมากๆครับ รอลุ้นกันครับ
เอาหลังนี่ใกล้นะครับ
เข้าหลังเมฆได้ครับ รอลุ้นกันไปครับ
นี่ละลุ้นกันตอนมันจะออกเป็นระบาด
ลุ้นกันตอนออกครับ
ออกมาไว้กับตัวไหวตัวมัน240ผ่านไป
240ผ่านไป
ออกมาแล้ว เบาคือเก่า
ออกมาแล้วเบาคือเก่า
จุดมากๆนะครับ
จุดวากๆครับ อันครับบังไฟตรงจุดวากๆครับ นะครับ นะครับจุดวากๆโอ้ยเบาคักเบาเบาเป็นเบา
เลข 90 10 วิบอก
เบาคัก
90 10 วิแพ้บ่เป็น
90 10 วิแพ้บ่เป็น
แพ้บ่เป็น กินได้หรือบ่ได้เบิ่งกันไปนะครับ
โอ้ยเบาครับจังสี่ผมลุงหลอด FC ฟันธงมากินได้แล้วครับ
ดื้อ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  80ผ่านไป
ดื้อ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 นะครับเบาขนาด 80ผ่านไปครับ
ดื้อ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 โอ้ยจะเป็นไต่โลงกันก็ได้บาทที่บาทนี้90ผ่านไป
เฮ้ย 90ผ่านไปครับ
ดื้อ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 ขาวจมๆนะครับเกินเข้าไป300ผ่านไป
300ผ่านไป
แน่นอนแน่นอนในกลุ่มขาวๆม้วนๆทีนี้เจ็บๆก็มูนะครับ
ลุงหลอดประมาณ 320 ครับผม
10 วิผ่านไป
10 วิผ่านไปครับผม
แน่นอนแน่นอน ยังทำเวลาตามลงมา ตึง320
320น้องลีโอชื่นมือกันทั่วหน้าครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ